คือ
ขาวกว่านะ
ไหน
ที่มันขาวกว่า
สวัสดีค่ะยังอยู่ตลาดกลาง หาที่จอดรถ
อะไร
อ้าว หาที่จอดรถไง รู้สึกว่ารถเยอะเหลือเกินวันอาทิตย์ ซ้อนคัน
แต่ทำอะไรอยู่เนี่ย กวาดบ้านเลย
อะไรนะ
ไม่ร้านไม่อยู่อย่างนี้เลย
อืม
จอดหน้าร้านอย่างนี้เลย สั่งเขาแล้วมานั่งรอ
อันนี้กะหรี่ปั๊บ
เนี่ยเหรอ
ไม่ได้
โรตีสายไหมก็มี
ป๊าป๊าซื้ออะไร
ซื้อกับข้าวอ่ะ
โอ้โหลมแรงมาแล้วลมแรง
ตกหนักอ่ะวันนี้เผลอๆจะเข้าบ้านเราด้วย
อืม
ป๊าป๊าซื้อตรงไหนอะ
โอ้โหดูลมมา โอ้
วันนี้แพงว่ะ
หืม
โลสี่ร้อยห้าสิบ
เหรอ
อืมทุกที่สับหรือมันเพิ่งต้นต้นว่าไม่รู้ ทุกที่มาแต่เย็นๆจะสั่งกลับบ้าน
ชึบสั่งแล้ว เดี๋ยวมาเอา สั่งแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเอา ย่าอยู่ตลาดกลางอยู่ฝั่งโน้นมีเต็มเลย ตลาดกลางเขาจะเน้นเรื่องกุ้ง เดี๋ยวเดินออกไปดูข้างนอก
มันก็จะตายแล้วไม่สด
อืม แต่นี้เขาแบ่งแยกไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็มี นี่กุ้งเผาร้อยหนึ่งเผาให้สดๆ ที่นี่คนเยอะคนคน คนต่างชาติเยอะเข้ามาทัวร์ ย่าก็มีร้านประจำของย่าอยู่เหมือนกัน เมื่อก่อนมากินบ่อยนั่งที่ร้านร้านแรกเลย ร้านแรกเลยที่ย่ามากิน เห็นไหม อ่ะ ทีนี้กลับกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ อันนี้อะไรอ่ะกุ้ง มะม่วงเบา นี่ค่ะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนย่ากินแล้วมีตลาดกลางเพื่อการเกษตร
ตีสายใหม่ไหมจ้าทำใหม่ๆเลยจ้า
อืม
ไปร้านนั้นที่เรา
นี่อะไรอ่ะ ขนมมะแกง เอาโกโก้แก้วหนึ่งเดี๋ยวมาเอานะ เย็นค่ะ นี่น้ำพริกอยู่ไหน นี่น้ำพริก นี่น้ำพริก น้ำพริก อืม นี่น้ำพริกมีจะออยแก้ว นี่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้น่ากินประจำร้านนี้น่าจะมากินประจำ
สามกล่องร้อยแวะก่อนได้จ้า
อืมน้ำพริก
ได้นะจ๊ะแวะก่อนค่ะในพวกมีให้ชิมพี่มาชิมทางด้านนี้ค่ะ ชิมก่อนพี่
พุทราเชื่อมหมูสวรรค์
กับข้าวร้อนอร่อยนะคะ ถูกใจค่อยซื้อไปพี่ไม่ซื้อไม่ว่ากันมาชิมก่อน
ปลาร้าสับกุ้งสด
หน่อไม้ต้มใบยะนางค่ะน้ำพริกมีหลายอย่างนะคะ ด้านบนมีเผากุ้งพี่ตาแดงปลาย่างตาแดงแมงดาค่ะแมงดาจะอยู่ริมสุดพี่ปลาย่างอยู่กลางๆหน่อย
กระปุกเท่าไหร่อะคะ
หกสิบค่ะ
อืมแล้วด้านบนเท่าไหร่เหมือนกัน
หกสิบเหมือนกันค่ะไซส์เล็กราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ ด้านนี้จะเป็นปลาย่างนะคะด้านนี้เป็นแมงดานะ
เป็นปลาร้าปลาร้าโบราณ
แม่หนูมีให้ชิมนะแม่
ปลาร้าสับ
ได้ค่ะส่วนใหญ่ก็ผู้ใหญ่บางคนเอาไปบีบมัน มีปลาย่างกับแมงดาค่ะแม่
อืมเดี๋ยวนี้ขึ้นนะเมื่อก่อนสามห้าบาท
แต่ถ้าเกิดแม่ชอบเปียกๆเนี่ยข้างบนมีตาแดงปลาย่างนะคะ
เขียวสวรรค์
แฉะ
เมื่อก่อนสามสิบห้าบาทสามกล่องร้อย
ได้ค่ะแม่ทานข้าวก่อน
เดี๋ยวนี้ขึ้น สั่งสั่งกุ้งทอดกับ ต้มยำ สั่งน้ำไว้ด้วย เออทำไมเดี๋ยวนี้เป็น ลูกตาล คือน้ำเจ้าไหนหวานเจ้านั้นเนี่ย อุ๊ย
ไม่มี
โกโก้เท่าไหร่ อืม ส้มโอน่ากินจังเลย
หนึ่งถุง
ได้แล้วโกโก้ ร้านนี้เขาคนลง อยากซื้อจัง ห่อหมกยังไม่เสร็จห่อหมกยังไม่มี เลยไม่ได้ซื้อห่อหมกเพราะว่าห่อหมกที่นี่อร่อยนะ นี่อะไรอ่ะ ข้างในก็มีก็จะทำข้างหลังร้านแล้วด้านหน้าก็คือสั่งกุ้ง นั่งกิน นี่เมนูเขาเยอะมากเลยอ่ะ นั่งรอห้องแอร์ นั่งรอในห้องแอร์รอของสั่งของไป ไม่รู้สั่งไปเยอะมั้งค่ะนานเหลือเกิน ทอดมันกุ้ง